โยมอาจจะคิดว่า เอ๊ะเดี๋ยวเราก็ได้เกิดเป็นมนุษย์อีกมั้ง นี่คิดเอง เราทำบุญสุนทานแล้วสวดมนต์ไหว้พระไปวัดก็แทบทุกวัน นะ คุณสมบัติเหล่านี้พอไหม ต้องตรวจดู ถ้าไม่ตรงกับพระเจ้าไม่พอนะ แล้วเรากำลังไปสู่นรกกำเนิดฌานเปรตวิสัย เพราะอะไร เพราะแทบทุกคนเลยในห้องนี้กำลังไปสู่นรกกำเนิดฌานเปรตวิสัย เพราะอะไรมีเปอร์เซ็นต์สูง โยมก็ว่าจะไปได้ยังไงฉันทำดีมาต้องเยอะใช่ไหมอ่า มาดูพระพุทธเจ้าพยากรณ์ซะก่อน แล้วจะต้องใช้ว่าแล้วจะหนาว นะอ่า นะ พระเจ้าเขี่ยเศษดินขึ้นมา จาก โลกมหาปฐพี แล้วถามสาวกว่า ปริมาณดินที่ปลายเล็บ กับปริมาณดินทั้งโลกเนี่ย อันไหนมากกว่ากัน อันไหนมากกว่า ทั้งโลกใช่ไหม อ่าทั้งโลกมันเยอะกว่าใช่ไหม ปลายเล็บน้อยกว่าเทียบกันได้ไหม โอ้เทียบไม่ได้เลยใช่ไหม พระเจ้าตรัสว่ายังไง ท่านกำลังเปรียบเทียบความมากความน้อย นั้นเศษดินปลายเล็บเนี่ยคือน้อย ดินทั้งมหาปฐพีเนี่ยคือมาก พระองค์พูดถึงมนุษย์ที่ตายแล้วเนี่ยสามเที่ยว สัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับมาสู่มนุษย์มีน้อย โดยที่แท้แล้ว สัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วไปเกิดในนรกมีมากกว่า มากคือดินมหาปฐพี น้อยคือดินปลายเล็บ มนุษย์ที่หลุดมาเป็นมนุษย์แค่นี้ ไปนรกอย่างเดียวนะดินมหาปฐพี ตรัสมนุษย์ครั้งที่สอง สัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับมาเกิดในมนุษย์มีน้อย โดยที่แท้แล้วสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้ว กลับไปเกิดในเดรัจฉานมีมากกว่า ตรัสครั้งที่สาม สัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้ว กลับไปเกิดในเทวดามีน้อย โดยที่แท้แล้วสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้ว กลับไปเกิดในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมีมากกว่า กลับมาเป็นมนุษย์ สองเศษดินปลายเล็บ ไปเทวดาหนึ่งเศษดินปลายเล็บ ไปนรกหนึ่งดินมหาปฐพีไปเดรัจฉานหนึ่งดินมหาปฐพี เฉลี่ยสามคติเท่ากันอีกหนึ่งดินมหาปฐพี จะเหลือสักคนไหมเนี่ย ในห้องเนี้ย เคยมีคนคำนวณว่าดินปลายเล็บถ้าให้เท่ากับหนึ่งกิโล นะ อ่า เปรียบเทียบกับน้ำหนักของเปลือกโลกเท่ากับ สิบยกกำลังลบยี่สิบสี่ นะ โยมเติมศูนย์ไปยี่สิบสี่ตัวเปอร์เซ็นต์นะโอกาสในการที่โยมจะได้เกิดเป็นมนุษย์อีกครั้งนะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ยี่สิบสี่ตัวเปอร์เซ็นต์นะ นะ แล้วพระเจ้าพูดผิดไม่ได้ด้วยนะ อาตมาถึงบอกหน้าหวาดเสียวว่า นะ สมมติว่าโยมได้คุณธรรมแล้วไปเป็นเทวดา โยมบอกว่าฉันเทวดาแน่นอนเลย มีคนพยากรณ์ฉันไปแล้ว ให้ทราบด้วยว่าเทวดาทั้งหมดทั่วโลกธาตุ ตายแล้วไปไหน นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยเท่ากับดินมหาปฐพีเหมือนกัน เทวดาทั้งหมดที่ตายแล้วกลับมาเป็นเทวดาอีก เศษดินปลายเล็บ เทวดาที่ตายทั้งหมดที่ตายแล้วกลับมาเป็นมนุษย์อีกเศษดินปลายเล็บ ไปอ่านพระสูตรพวกนี้ให้ดีนะ แล้วโยมจะเห็นว่าหนีไปเป็นเทวดาก็ไม่รอด นะจะทรงอยู่กับมนุษย์ก็ไม่รอด นะ โสดาบันอย่างเดียวเลยนะโยมไม่มีทางเลือกโยมในห้องนี้ไม่มีทางเลือกนะ อ่า ไปตรงไหนก็ไม่รอดนะ